มาดูเสื้อการ์ด touring ไซส์ M กันบ้างนะ ตัวนี้นะครับ นี่ไซส์ M นะครับ ตัวนี้ รอบอกเนี่ย 46 เอ้ย 44 หัวไหล่ถึงชายเสื้อ 26 ขอโทษ เป็นไซส์ M นะฮะ ตัวนี้ผ้าเป็นไนลอนนะ ผ้าเป็นไนลอน reflect มีพอใช้ การ์ดให้มา 5 จุดนี่นะครับผม ที่สำคัญตัวนี้มีอะไรดี มีกันหนาว 1 ตัวนะครับ ด้านในสามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้เป็นช่อง air vent นะ ระบายอากาศพร้อมซิปกันโคลนนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าหลัง ตัวนี้กระเป๋าหลังเอาไว้เก็บเสื้อกันหนาวนะครับ เพื่อนถอดเสื้อกันหนาวแล้วก็เก็บไว้ด้านหลัง ถ้าเกิด ยังไม่อยากใช้ยังร้อนนะครับ มีช่องรับลมระบายอากาศดีผ้ากันน้ำนะครับ แล้วก็ มีกระเป๋าเก็บเสื้อกันหนาวด้วยนะครับ แต่ถามว่าเขามีข้อดีก็มีข้อด้อยอยู่นะครับ ตรงนี้นะปลายแขนเขาจะมีขนเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็กระดุมเป็นสนิมราคา 1,800 บาทเท่านั้นนะครับผม